สวัสดีค่ะ วุ้นแฟนซี ดอท คอม นะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นไข่ลาวากันนะคะ เราจะ ดี ไอ วาย มาจากกระปุกขนมแบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปไข่ แล้วก็จะเจาะตรงส่วนหัวเนี่ยนะคะ ที่เราเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่ซิลิ่งหลอดดูดยาแบบนี้นะคะ แล้วก็แยมนะคะ แยมนี่จะใช้รสไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่าไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ผงวุ้นไป ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็จะคนทิ้งไว้ ให้ผงวุ้นละลายนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ตอนต้มวุ้นน้ำใสนะคะ เราก็จะคนเข้าไปในทางเดียวกันนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เทน้ำตาลลงไป คนเข้าต่อไปอีกสักพักพอน้ำตาลละลายหมดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะราดตรงฐานก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใช้วุ้นน้ำใสนะคะ วุ้นน้ำใสนี่เราก็ต้มไว้แล้วก็พักไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ มันไม่ร้อนนะคะ เราจะใช้แบบไม่ร้อน เราก็จะราดตรงชั้นด้านล่างนี้ไปก่อน ให้พอดีกับขอบของเขาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเซตตัว แล้วเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่นะคะ วุ้นด้านล่างของเราเซตตัวแล้ว เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ช้อนนี่ก็จะใช้แบบปลายแหลมๆนิดนึงนะคะ เราก็จะเหมือนกับเราจะเจาะรูเขาตรงกลางนิดนึงนะคะ แต่อย่าให้ทะลุด้านล่างนะคะ เราก็หาถุงใบเล็กๆแบบนี้มานะคะ แล้วก็บีบแยมสตรอเบอรี่ลงไปเลย นี่นะคะ เราก็จะรัดหนังยางตรงหัวเขาแบบนี้ ก็จะใช้กรรไกรตัดตัดตรงก้นถุงนะคะ แล้วก็จะค่อยๆบีบลงในหลุมที่เราขุดไว้ต่อไปนะคะ เราก็จะปิดฝา เราก็จะใช้ฟิลลิ่งนะคะ ดูด เราจะค่อยๆฉีดน้ำวุ้นของเราลงไปนะคะเราก็จะปล่อยเขาไว้สักพักให้เขาเซตตัวนะคะ แล้วก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูวุ้นไข่ลาวาของเรากันนะคะ นี่นะคะ ไข่ที่เราแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราขุดหลุมไว้ใสๆเลย จะมีเป็นฟิลลิ่งแยมสตรอเบอรี่อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูกันนะคะ ว้าว <laughs>